สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ อ้น สราวุธประกาศจุดยืนชัดเจน ขอเลือกข้างสนับสนุนลูกหนังศีตลา จากกรณีดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ เมื่อชาวเน็ตต่างแห่แบนลูกหนังศีตลา ลูกสาวของตั้ว ศรัณยูและเปิ้ลหัทยา ที่เตรียมเดบิวต์เป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อ High Key ของประเทศเกาหลี ซึ่งชาวเน็ตมองว่าในอดีตผู้เป็นพ่อได้เป็นแกนนำกปปส.และลูกหนังเองเคยเข้าร่วมการชุมนุมด้วยเช่นกัน ทำให้ชาวเน็ตพร้อมใจติดแฮชแท็ก #แบนลูกหนัง #ไฮคี #ศีตลาค่ะ จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ยืนหยัดที่จะไม่สนับสนุนวงนี้ ซึ่งกระแสข่าวดราม่านี้ดังไกลไปถึงแดนกิมจิอีกด้วยเช่นกัน โดยสื่อของเกาหลีต่างจับตารุ้นว่าเธอจะได้เดบิวต์หรือไม่ และล่าสุดเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 64 นั้น นักแสดงชื่อดังอย่างอ้น สราวุธ ก็ได้ขอเลือกข้างให้กำลังใจลูกหนังศีตลา โดยหนุ่มอ้นได้มีการโพสต์ภาพหน้า IG ของลูกหนัง พร้อมส่งกำลังใจประกาศสนับสนุนเธอเป็นข้อความภาษาอังกฤษที่แปลความหมายได้ว่าพ่อของเธอรักประเทศบ้านเกิดของเรา พ่อของเธอรักเธอ ฉันรักพ่อของเธอ และรักประเทศบ้านเกิดของเรา ฉันอยู่ข้างเธอค่ะ #save ศีตลา ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T-News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ